สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการภาษาเกมวันละคำรายการที่จะนำเสนอคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากเกมสำหรับวันนี้ได้นำคำศัพท์มาจากเกม Portal 2 ซึ่งเป็นเกมของ Valve Corporation คำศัพท์นี้คือคำว่า startle startle
Did you know that people with guilty consciences are more easily startled by loud noises?
คำนี้นะครับมีความหมายว่าทำให้ตกใจทำให้สะดุ้งจะคล้ายๆกับคำว่า surprise ที่แปลว่าทำให้ประหลาดใจนะครับ ปิดตาเพื่อนมาแล้วก็เซอร์ไพรส์ด้วยเค้กวันเกิด หรือว่าอัดคลิปแกล้งเพื่อนทำให้เพื่อนตกใจนะครับ โกหกแบบให้เพื่อนตกใจเล่นๆ อันนั้นก็คือเซอร์ไพรส์เหมือนกันทำให้ตกใจสะดุ้งแบบไม่รู้ตัวนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ากลัวด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมชายกับสมศรีจะไปดูหนังด้วยกัน สมชายมายืนรอก่อนนะครับ หันซ้ายไปไม่เจอ หันขวามาอุ้ย ตกใจ เจออยู่แบบหันหน้ามาก็เจอเลยนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ ยื่นหน้ามาให้ตกใจเล่นนะครับ สมศรีก็บอกว่า เฮ้ย ขอโทษมันขำดีนะครับ แต่จริงๆแล้ว I am sorry ขอโทษนะ I did not mean to startle you นะครับ ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ตกใจนะครับ แต่จริงๆ แกล้งนั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับทำให้สะดุ้งทำให้ตกใจทำให้กลัว หรืออย่างเช่นเดินกลางดึกคนเดียวนะครับ มีเสียงปุ้งปั้งนิดหน่อย หรือว่ามีเสียงเอียดอาร์ตนิดหน่อยก็ทำให้ตกใจแบบนึกว่ามีผีมา หรือว่ามีเหตุด่วนเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแถวนี้ใช่ไหม อันนั้นก็จะเป็นอาการที่มีบางอย่างมา startle เรานั่นเองนะครับ ก็คือมาทำให้เราตกใจสะดุ้งนะครับ โอเค ทีนี้ดูตัวอย่างในเกมกันบ้าง เขาบอกว่า did you know ก็คือคุณรู้ไหมนะครับ ว่าคนที่มีความรู้สึกเกรงกลัวแล้วก็ละอายต่อบาป หรือความผิดที่เขาทำลงไปนะครับ guilty conscience ก็จะรู้สึกตกใจสะดุ้งได้ง่ายนะครับ เมื่อได้ยินเสียงดังๆ แล้วเขาก็เล่นเราซะเลยนะครับ เปิดเสียงดังแว่นมานะครับ ก็คือกราดอสตั้งใจบอกไปในๆว่าเราเนี่ยแหละคนผิด เราเนี่ยแหละทำความผิดมา มันน่าจะต้องรู้สึกผิดอยู่ในใจ แล้วก็พอได้ยินเสียงอะไรดัง ๆ ก็จะตกใจง่าย ซึ่งสาเหตุที่ทำไมเขาถึงต้องกล่าวหาเรานะครับ ไปดูเอาได้ในเกมเนาะ โอเคครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ